อ้าวสัตว์ดำสักซีด ยูเดอะ เฮียเนี่ย โย จะเป็นโย โยโจยโจยโจยยูยูยู เนี่ย โอเค ต่อ ไป
Nice ride, huh?
เยี่ยมไปเลย
It's done.
Good.
มาเอาแมปให้ กูดูซะ
Show me a map.
กด M Open the map ดูที่ทุกอย่างครับอะไรวะ
You see, everything you need to know has been revealed by the radio tower.
อุ้ยได้ปืนด้วย
Adventures. The island calls to you.
คือยูเจสัน
And, like you, Jason,
ได้ 6 kg
the shopkeepers are from the outside. They will use the radio towers to do business and reward you with weapons for every tower you free.
Fish Hello to
A true warrior must hunt.
move can
It is the natural order of things.
Look at the map.
Look at the map. Select your hunting ground. Do not fear your instincts. Society has taught you how to fail.
ที่นี่เหรอไม่ใช่ตอนนี้
Man nature. Here. Now,
มึงจะ
if you want to save your friends,
ไปช่วยเพื่อนของ มึง
you must know the jungle.
คุณต้อง รู้จักบา
Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment.
สัตว์ และ สิ่งต่างๆ To carry many weapons
Plants can be mixed to create potent medicines that heal you, enhance your senses, and more.
ไม่รู้สึกว่าเกมนี้ จะมีธนู ด้วยนะ
Go. Return to me once you have mastered the jungle.
Return to me แล้ว กลับมานะ กูจะทำไงอยู่
What does that mean? What am I supposed to do?
Listen
Instinct
to your instincts.
Echoes สวัสดี ไล่กูไปไหนวะ เฮ้ย โอ้ยกูไปซื้อปืนดีกว่า รู้สึกว่าตังค์เยอะแล้ว มันดูตังค์ยังไงวะ New map New map มีอะไรเว้ยมันก็มีอยู่แบบเดียว ร้านขายปืนอยู่ไหน อ้าวสัตว์นอนยังไง อ้าวอ้าวเลยอ้าว อ้าวเฮียทำไมกูเข้าไม่ได้วะ ยุ้ย อ้าว อ้าวไอ้สัตว์ เกมมันบล็อกไว้หรือว่ากูเข้าไม่ได้อย่างไร อ้าวเฮียเฮียเฮีย โอ้ยแล้วกูจะซื้อปืนยังไง เอ้ย อะไรแดงๆ เข้าได้เหรอ อ๋อนี่ไงตู้ขายปืน นี่ไงกูว่าแล้วสิ่งอยู่มาจากไหน จัดสักหน่อยเลยครับ มีขายด้วยควิกเซล ได้ตังค์ แฮนด์กัน โอ้ใส่ได้เลย แม่มีอัปเกรดด้วย ในสไลด์คืออะไรวะ อ๋อ SMG ชกัน แอสเซา โอ้ใส่ได้ มีอัปเกรดด้วย อันนี้ดีกว่า สิบปืนสิบปืน กูไม่ระบายสีกูระบายทำไมวะ <coughs> ค่อยใส่แทนปืนพกแม่ง จำไว้ทีหลังมาตรงนี้ไม่ต้องมาเข้าร้านป้า อู้ บายโอ้ยบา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 ย บาย แม่งแป๊บเดียวมึงเหนื่อยกะ โอ้ยปืนโอ้ยกูมีปืน แล้วให้กูวิ่งไปเนี่ยนะไม่มีลงไม่มีรถเลยเหรอ เฮ้ยกวางนี่หว่า รู้สึกใช้มีดได้นะใช้ยังไงวะ ใช้มีดยังไงวะ ปาหินแม่ง กูวิ่งมาอย่างเงี้ย วาง ช่างแม่ง สัตว์ควาย ไม่สนเลยหวัดดีควาย กวางหวัดดี เอ้านี่ไง มีดมีด โอ้ยมึงมาเลย กด F นะครับมีด ใครที่อยากเล่นก็ ไปหาซื้อเอา เขาตกที่ใหม่
Bring back plants
โอ้ยเดี๋ยวกูค่อย
and animals.
ฆ่ามึง
Which ones?
กีลิฟ เฮียแล้วเนี่ยเฮ้ย แปะแน่ <coughs> น้ำมันหมูนี่ว่า หมูหมูหมู อ่ะ
Got you.
พยุทธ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  เฮ้ยนั่นมันหมูอีกตัวหนึ่ง มึงจะไปไหน สัตว์หมูถึก ไอ้เหี้ย เอาสัตว์มึงให้กูยิงโดนมั่ง โอ้ยหมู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  อ้าวกูฆ่าสองตัวแล้วไม่ใช่เหรอวะ อ๋อต้องกดอันนี้ด้วย โหแม่งเลือดสาด อยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเอาเนื้อหมูกันต่อไปอ้าวสัตว์ นี่กูจำได้กดคิว นั่นไงเนื้อหมูของเรา สวัสดีหมู <coughs> อ้าวไม่ต้องเกลียดเออ นี่เราก็ต้องไปหาใบไม้สีแดง เฮ้ยนอกจากมันในแมปมีด้วย มีรู้สึกก็อยู่ใต้น้ำนะครับ ไหนวะ เฮ้ยสัตว์ โอ้ยโอ้ยอุ้มอุ้มบุมบุมเลย นะ อ๋อนี่ไงเนียนะเนียนะแบบ นี่ไงใบไม้สีแดง เฮ้ยน้ำมัน หมูอีกตัว
Gotta be enough plants.
หมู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  ขอเนื้อหน่อยครับ Open Map เซเว่นอ๋อมีวาร์ปแต่ว่ามีวาร์ปด้วย <coughs> มีวาร์ปด้วยประหยัดดีเว้ย ตึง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  เว้นหวัดดีเพื่อน loading ไอสัตว์นี้ไม่เกี่ยวแล้ว flamethrower โอ้ยมาแล้วขายปืน sniper rifle แม่งแพงชิบ อาโม โอ้ต้อง เอ้ยเดี๋ยวค่อยก่อนดีกว่าเรามีตั้งหลายอัน อ๋อในพื้นที่แบบนี้มันจะเอาอันนี้ อะไรวะ เอาอะไรออกมาไม่ได้มันอู้กระโดด แม่งกูเอาปืนต่อหน้ามึงนะ เนนิส กูได้มาแล้ว
Dennis, we've got the plants and animals.
ดี โอ้มึง
Good. Then bend nature to your will.
กูจะสอนมึงเอง
I will teach you.
คราฟติ้ง เฮ้ยไหมคราฟได้
Now use the plants you found to craft 2 syringes.
ใช้ใบไม้สองอันนี่ เงินในการคราฟสองอันเลย โคตรเจสัน
Good, Jason. You may even find more powerful plants out in the woods if you are lucky.
เบา ฟู อ๋อเนื้อสัตว์
Now,
นี้มาทำ
use the skins of the animals you kill
ที่เก็บของ
to enlarge what you can carry. Crafting will allow you to carry more weapons,
เราก็ อัปเกรดได้
money, loot, and syringes. Yes. One last thing, the tattoo on your arm.
อ๋อ
It is a sign that you are special,
ไอ้นี่ต้องใช้เนื้ออะไร อะไรว่าทาปีทาโบทาแปร
that you have the soul of a warrior. You progressed along the path.
มี ลิมีกระสุน
Let me show you how to add to them.
ด้วย มี skill ด้วย
With each tattoo,
นี่ใช่
a skill is mastered. You can choose to learn skills in 3 different areas.
ปลาระเบิด
Now, I will teach you the takedown.
เทคดาวอูนี่ต้องอัพ เทคดาวเทคดาว
It is done. As you become stronger,
โอ้ย มันเว้ยแบบ
each new skill you learn,
นี้
the tatau will grow.
เจ๋งเว้ยเจ๋ง เจ๋ง
Choose another.
แมงมุม พอสไลด์นอน เอาปลาระเบิดได้เลยว่ะ
You have done well, Jason.
มีรอยสักด้วย เดี๋ยวชาเท้าอะไรวะ
The tatau.
เตือ เฮ้ยฟิปปิ้ง วิดีโอ เกยอามานากิ โอ้ยไม่อะไรดีกัน ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไม่ลิซ่า
What the hell?
อ้าวเหี้ยแล้ว
Lisa!
โอ้พวกเราต้องกลับแล้ว
We have to get her back.
มาตามมา
Come, follow.
เย้ย อ๋อมันขับให้ ไม่ เอากูจะไปหาลิซ่า
What's this outpost they've taken Lisa to?
อะไรวะ
The outposts are strongholds found throughout Rook Island.
อะไร แถวนี้ว่าได้คุมหมด เลยฮ่าฮ่า
Vaas's pirates hold them to control the surrounding area.
คือว่านี่คุมทุกที่ในเกาะ
So we're heading into a fight.
ใช่ เลย
Yes, a worthwhile one.
อะไรวะ
Rescuing your friend will kill two pigs with one stone.
มันตัวคิว
We are at war
หมู 2 ตัว
Taking outposts from the pirates is key to reclaiming the island.
ว่า 1 พิน 1 อัน เฮ้ยรถนี่ว่ะ
We conquer one for the Rakyat, the area becomes safe.
อ๋อนั่นลักยาบลักยาบไปเลย
This means faster travel for everyone
นั่งไงลักยาบไปเลย
and new opportunities to develop your skills
เดียวแล้วก็เป็นนั่นไงอ๋อควันนี่คือแหล่งกบดาน นั่นไงใครอยู่ในรถ ลักยาบไปเลยเห็นไหมกูบอกแล้ว
Rakyat warriors, the true
<coughs> ปอสัตว์แม่งชน กวาง
who live at the heart of the island.
เฮียมึงชน กวางแล้วมึงรู้ไหม
The Tatau
ไอ้เฮียเดนิส
will help them to trust you.
ให้กูลงไปเก็บเนื้อก่อนก็ได้ ดูดิ
Look, I appreciate your help, but I just want to save Lisa and my friends.
เจอเฮลบัต กูจะรักษาลิซ่าไม่ใช่
And brother.
แม่อะไร
This is the only way to get them back alive.
อยู่เลย เป็นทาสแคมป์
You escaped the slave camp.
สเลฟนี่แปลว่าทา สนะรู้แคมป์
You survived.
ทาสอ่ะ
It is time to fight.
ตัดโอ้มันเป็นเวลาที่เราต้องต่อสู้แล้ว P R O I K J
We are all equal, Jason. The difference lies in those who do not act. That
No different
is the difference.
เท่าไหร่ Let's do this.
All right, let's do this.
Like you, I was once a stranger here.
สวัสดี
You are not alone, my friend.
อ้าวมาเฟ่มาเด้ มาเฟ่
We will wait for you to begin the attack.
My friend.
โอ้ยเอ้ย เราจะเข้าไปอย่างสเตลยินดีต้อนรับ เจสัน
Jason, Venus is giving you the towel.
ตอนนี้มึงต้องต่อสู้แล้ว กูจะเข้าไปอย่างสเตลนะครับ แบบแม่งไม่มีใครรู้หรอกว่ากูมา แต่กูว่าไอ้เหี้ยพวกนี้มันรู้ตั้งแต่นี้แล้วเสียงกบรถ
Lisa.
ลิซ่ากูมาแล้ว
Lisa, I'm coming.
สัตว์มีหมาด้วย สัตว์มีหมานั่นเหรอ เอาเฮียอะไรเนี่ย มาแล้วลิซ่า
Lisa, I'm here.
เอาไอ้เฮียสัตว์มึงรู้ได้ไงว่ากูมาวะ โอ้สัตว์ กูว่าจะ stealth สักหน่อยเฮียดิ โอ้ยโอ้ยจุ้ย เอาไอ้สัตว์โดนยิงจากไหนวะ เฮีย reload reload เฮ้ยกูเรียน skill ปาระเบิดมาแล้วนี่ว่ะ เอามึงเอาไปแดกโย้ย ตู headshot แม่งมึง ต้องอย่างนี้เช็คดาว เฮ้ยหมูคนที่คลองแล้วกูหายไปไหนวะ รัดหมู แม่งหมูบินเลย Success มึงอยู่ที่ไหนลิซ่าแม่งมึง ค่อยหัวลิซ่าแล้วกูโดของก่อน โอ้โหแม่งท่า โคตรเหี้ยเลย พอตะกี้มีการรูปไลค์กันนะ โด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 แม่งหมดโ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 ด กูโดก่อน ลิลงลิซ่าว่าทีหลังโดแม่ง เอ้ย เฮ้ยเรียน skill ได้ด้วย มีสไลด์หนอนมี โอ้ยเพิ่มเลือดนี่เพิ่มเลือด ก็มีรอยสัก โอ้ยของที่โดน่าจะหมดแล้วนะครับเข้าไปดีกว่า ลิซ่ากูมาแล้ว โอ้ยทุกคนอยู่ในนั้น อ้าวไอ้เหี้ยแม่งไม่มีใคร อ้าวเขาเธอไม่ได้อยู่ที่นี่ เอาคน เมื่อกี้ under attack ไล่ ก่อเชี่ยๆนี่แย่ ชิซิน
She escaped.
เจสัน จ้าจ้าอะไรกันเธอ
You are worthy of the tattoo.
มึงคือฮีโร่มึง คือ
Worthy to walk the path of the warrior.
ยอดนักรบหมากัน เดนิสสวัสดี ไม่อยากเพื่อนกันที่อะไรไม่รู้
We found one of your friends at the colonist's house.
ด็อกเตอร์แอมเบรน เวท
Dr. Earnhardt to the west.
but you not worry
But do not worry.
the doctor
This is safe there. The doctor will be waiting for you.
What? เอ้ามีเพื่อนอ๋อไอหมอนั่นไปอยู่ด้วย
Did he tell you which friend?
กูไม่รู้ ว่าใคร
No, but we will keep continuing our search for the others.
เฮ้ย โด
I will radio you if we hear more.
ผมมึงย่องยกมือขึ้น ที่ไป เล่นพาร์ตี้วิดยู
Keep your head up, Jason. The tribe is very impressed with you.
เออพยักหน้าเออพยักหน้า ไหนวะ ไหนอะ ไหนที่กูต้องไปวะ ไหนวะ กูต้องไปตรงไหนวะ กูไม่รู้ Success เอาพอส อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมึง ด็อกเตอร์อะไรกันไม่รู้โอ้กูโดก่อน โดโดโด โดแม่ง โอเค แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอก่อนนะขอบคุณที่ได้รับชมนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย